เรื่องราวที่จะเล่านี้ก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณปี 2558 เรานั้นจำไม่ได้ว่าเดือนไหน ก็น่าจะประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายนนี่แหละ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ติดแตก ประกอบกับคุณหมอนัดคุณแม่เพื่อที่จะผ่าตัด แล้วก็มีอารมณ์แบบว่าอยากจะทำเบเกอรี่ ก่อนหน้านั้นเดือนกุมภาพันธ์เราก็ได้เบรกงานประจำ ก่อนที่จะกลับมาอยู่ต่างจังหวัด ซึ่งเราก็ได้ซื้ออุปกรณ์เตาอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยว่าอยากจะทำและก็น่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองในช่วงที่กลับมาดูแลแม่ เราก็เริ่มทำขนมแบบเล็กๆน้อยๆ ก็จะทำในตอนกลางวัน มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พอเข้าเดือนมีนาคม เรานั้นเริ่มขายแบบจริงจัง เริ่มมีคนมาซื้อมาสั่งเยอะขึ้น จากที่ทำในตอนกลางวัน เราก็ต้องเปลี่ยนเวลาไปทำในตอน 2 ทุ่มถึงตี 4 ถ้าใครทำเบเกอรี่ก็น่าจะเข้าใจ ทำเค้กวันหนึ่งเกือบ 20 ปอนด์ ไหนจะคุกกี้อีก เราว่าสำหรับเราในช่วงเวลาดึกๆมันมีสมาธิที่สุด แล้วเรานั้นทำอยู่คนเดียว เก็บล้างคนเดียว เลยต้องการความสงบเงียบมากเป็นพิเศษ ก่อนหน้านี้นั้นก็ไม่ได้มีอะไร ปกติเราก็เห็นแค่ว่าตีจูเอียะขึ้นลงบันไดบ้านอยู่ตลอด บางทีก็ชะโงกหน้ามาดูว่าทำอะไร แต่คือเรานั้นเห็นของที่บ้านเป็นปกติก็จะเฉยๆ ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร จนวันที่เราเจอเข้ากับผู้หญิงคนนี้ คืนนั้นประมาณสักตี 3 กว่า เราทำของเสร็จไว เก็บของเตรียมที่จะล้าง จังหวะที่เรากำลังล้างถาดอยู่ หางตาของเราเหมือนเห็นอะไรอยู่ที่หน้าห้องน้ำ ซึ่งหน้าห้องน้ำของเรานั้นก็จะมีกระจกโบราณแขวนอยู่ด้วย เราคิดว่าแม่เราคงลงมาเข้าห้องน้ำ แล้วก็คงกำลังส่องดูหน้าตาของตัวเองในกระจก จังหวะที่เราหันไปดู และกำลังที่จะร้องทัก ปรากฏว่าหน้ากระจกคือผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ใส่ชุดไทยโบราณสีเขียวแก่ คือเขียวแบบมนๆ ปักดิ้นเงินทั้งตัว ยืนรำอยู่ที่หน้ากระจกตรงหน้าห้องน้ำนั่นเอง หน้าก็ไม่ได้ขาววอกแบบว่าที่เราเห็นในหนังผี แต่หน้าของเธอนั้นจะออกแบบว่าซีดๆนิดหนึ่ง และปากแดง เขารำไปพลางก็มองกระจกไป เรายืนมองเขารำอยู่อย่างนั้นเหมือนกับโดนสะกด แล้วสักพักเหมือนกับมีท่าหมุนตัวที่ต้องเอามือแนบแก้ม แบบว่าท่าเอียงอาย แล้วเขาก็ได้ยิ้มให้เราด้วย ประมาณเกือบ10 วินาทีที่เขานั้นยิ้มให้กับเรา แล้วก็ได้เดินไปทางบันไดตอนนั้นเราคิดว่าเป็นใคร มาอยู่ในบ้านของเราได้ยังไงผีหรือว่าอะไร ตาฝาดหรือเปล่า ด้วยความที่ต้องการความชัดเจนและก็ชัวร์ เราก็เลยรีบล้างมือแล้วก็เดินตามไป ตอนนั้นคือไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเลยเพราะว่าเขายิ้มให้กับเราอย่างเป็นมิตร ไม่ได้มาแบบว่าสยองแล้วอีกอย่าง บ้านก็บ้านของเราเอง ตอนเดินตามไปก็เหมือนกับเขานั้นจะรอเรา ระยะห่างก็ประมาณสัก 6-7 ก้าวเท่านั้นเอง และกลิ่นก็น่าจะเป็นกลิ่นดอกไม้อ่อนๆแต่มันก็ไม่ใช่กลิ่นของมะลิ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกอะไรจำปาหรือว่าจำปีนี่แหละ แล้วบ้านของเรานั้นก็มี4ชั้น ที่แปลกก็คือ ตอนนั้นไม่คิดจะถามเขาว่าเป็นใครมาจากไหน เราเดินตามเขาต่อยๆไปจนถึงดาดฟ้าแล้วประตูดาดฟ้าที่บ้านเราเป็นแบบเหล็กทึบ ผู้หญิงคนนี้เขาหันมายิ้มหวานให้แล้วก็หายไปตรงประตูนั้น เราก็แบบว่ายืนงงๆอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็อ้าว ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าใช้เวลารวดเร็วขนาดไหนวิ่งพรวดลงมาข้างล่างเลย แต่พยายามที่จะไม่คิดอะไร เดินไปล้างของที่ยังล้างไม่เสร็จ แต่ในหัวมันค่อยๆประมวลว่าใครวะหายไปไหนได้ยังไง แล้วเขามาจากไหน อยากได้อะไร ตั้งแต่เริ่มล้างจนล้างเสร็จ มันก็คิดวนอยู่แบบนี้ตลอดเลย มันคาใจถึงขั้นที่นอนไม่หลับ เราก็เลยคิดว่าจะรอถามน้าสาวดีกว่าถ้าถามแม่กลัวแม่นั้นจะกลัวไปด้วย จนถึงตอนเช้าเมื่อเราได้ยินเสียงเปิดประตูบ้านปุ๊บ เราก็ได้ลุกพรวดวิ่งลงมาข้างล่างแล้วก็ได้ถามน้าเลย บ้านของเรานั้นมีผีชุดไทยด้วยเหรอ น้าก็ได้ตกใจนิดหนึ่งเพราะที่บ้านของเรานั้นรู้อยู่แล้ว ว่าเรานั้นเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น คือน้าไม่ได้ตกใจที่เราเห็นแต่ตกใจที่ว่าทำไมนางรำได้มาปรากฏตัวให้เราเห็นมากกว่า ตอนนั้นเรายิงคำถามรัวๆมากกว่าใครมาจากไหนเขาอยู่ไหน ถามไปเยอะแยะมากมายแล้วนาก็ได้เล่าว่า ตอนคุณยายซื้อบ้านหลังนี้ วันที่เข้ามาอยู่คุณยายนั้นเห็นผู้หญิงคนนี้มาหาแล้วก็บอกว่า แม่ หนูขอมาอยู่ด้วยคนนะอยากอยู่กับแม่ คือเขาจะเรียกคุณยายของเราว่าแม่ แล้วคุณยายก็ตอบไปว่าได้แต่อย่ามาให้ลูกหลานเห็นนะเดี๋ยวเขาจะพากันกลัว ถ้ามาให้ลูกหลานเห็นก็คงให้อยู่ไม่ได้ แล้วคือเรานั้นไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย แล้วที่สำคัญก็คือ ไม่เคยมีใครเห็นนอกจากคุณยาย ซึ่งคนที่สองที่เห็นก็คือเรานั่นเอง เราค่อยๆปฏิปต่อเรื่องราว เราเห็นตีจูเอียะเป็นปกติ แล้วที่เราเห็นเป็นประจำก็คือเขาจะนั่งอยู่ตรงโต๊ะรับแขกเวลาคนไม่อยู่บ้าน และเวลาเราเข้าบ้าน เขาจะเห็นแบบแวบๆ คล้ายกับคนเดินไปทางข้างหลังบ้าน ไหนจะเห็นเหมือนกับข้อเท้าขาวๆ เดินขึ้นไปข้างบนอีก ที่ผ่านมาถึงจะเห็นไม่ชัดมาก แต่ก็เห็นแบบนี้อยู่เป็นประจำ จากที่คิดว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ภาพมันก็เริ่มประมวลในสมองว่า น่าจะไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางแล้วล่ะ ต้องเป็นผู้หญิงนางรำคนนี้แน่นอน เราก็เลยพูดลอยๆว่าอยากได้อะไรบอกหนูได้นะ หนูจะได้ซื้อให้ แต่อย่ามาแบบน่ากลัว หนูกลัว มาในความฝันก็ได้ แล้วคุณยายของเรานั้นก็มีอาชีพขายข้าวแกง ตั้งแต่เด็กๆ เราก็จะได้ยินเสียงเหมือนกับใครโขลกน้ำพริกอยู่บนบ้านตลอด เป็นเสียงที่โขลกกับครกหิน ช่วงเวลาที่ได้ยินก็คือเวลาทำกับข้าวออกไปขาย พอช่วงหัวค่ำไปแล้วก็จะไม่ได้ยิน ทุกวันนี้ก็ยังมีเสียงตำน้ำพริกอยู่ เราเลยไม่แน่ใจว่าเสียงโขลกนี้มาจากผู้หญิงคนที่เราเห็นหรือไม่ หรืออาจจะมาจากแม่ย่านาง หรือไม่ก็อาจจะเป็นเสียงสั่นของปูนที่สร้างบ้านก็ได้ หลังจากนั้นก่อนนอนเราก็จะสวดมนต์ ระหว่างที่สวดมนต์เราก็จะได้ยินเสียงดนตรีไทยคลอแบบเบาๆอยู่ตลอด แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งคือเราเคยถามผู้หญิงคนนั้นว่าเขานั้นเป็นใคร เขาก็บอกว่าเขาก็เป็นเหมือนกับคนที่ดูแลบ้านหลังเก่า แล้วคุณยายก็ไม่ได้กลัวเขา แถมยังเมตตาเขาเหมือนกับลูกหลาน แล้วที่ตามคุณยายมาอยู่ที่นี่ เพราะคุณยายของเรานั้นมีเมตตาใจดี เลยอยากมาอยู่ด้วย นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เป็นประสบการณ์ในบ้านของตนเอง อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แค่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง